สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่กับช่องอาทิตย์บอลเต็งครับ และก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานนี้ไปเจ็ดคู่เข้ามาสี่ตายไปหนึ่งเลยยกไปสองครับสองคู่ที่ยกก็มี บี จี ชนะอยุธยายูไนเต็ดแค่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็อาร์เซนอลชนะฟูลแลมแค่ หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนคู่ที่ตายคู่เดียวก็คือแบงคอกยูไนเต็ดเสมอเมืองทอง ศูนย์ศูนย์ นั่นเองครับ ส่วนสี่คู่ที่เข้าเนี่ยก็มีท่าเรือชนะนครราชสีมา สองศูนย์ เชลซีชนะฟอเรสต์ สามศูนย์ บอร์นมัธเสมอคริสตัลพาเลซ สามสาม แล้วก็ไบรตันชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง ครับ ยังไงวันนี้เรามาลุ้นต่อครับ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับทีเด็ดจากทางช่องของเราสักนิดนะครับ นั่นก็คือทุกคนสามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้แบบฟรีๆที่ แอท เอ ที ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ และวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน เจ็ด คู่ สาม ลีกด้วยกันครับ ก็มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง คู่ ไทยลีก สาม คู่ แล้วก็เซเรียอาอิตาลีอีก สอง คู่ครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันที่ศึกแดงเดือดกันเลยดีกว่าครับ หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ลิเวอร์พูลในลีกตอนนี้แข่งมา เจ็ด นัดชนะ ห้า นัดแพ้ สอง นัดยิงได้ สิบสาม ประตูเสีย เก้า ประตูเก็บไป สิบห้า คะแนนเป็นรองจ่าฝูงครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งมา เจ็ด นัดเท่ากันชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สาม นัดยิงได้ เก้า ประตูเสีย สิบเอ็ด ประตูเก็บไป สิบ คะแนนอยู่อันดับ สิบ ของตารางครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ เจ็ด ครั้งหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยแมนยูไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยครับเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะแมนยู สาม นัดและเสมอกัน สี่ นัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง นัดเนี่ยนัดแรกลิเวอร์พูลบุกชนะแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด สามศูนย์ ส่วนเกมที่สองเสมอกันที่แอนฟิลด์ สองประตูต่อสองครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังรวมรายการเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ เจ็ด นัดแต่ว่า สาม นัดหลังลิเวอร์พูลแพ้รวดเลยครับก็มีบุกไปแพ้คริสตัลพาเลสในเกมลีก หนึ่งสอง บุกไปแพ้กาลาตาซารายในศึก ยู ซี แอล ศูนย์หนึ่ง และเกมล่าสุดบุกไปแพ้เชลซีในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัด ห้า นัดหลังเนี่ยลิเวอร์พูลขาดทุนทุกนัดเลยครับ ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ สาม นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดแมนยูเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ในเกมลีกไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยแมนยูทำกำไรได้แค่ สอง นัดขาดทุนไป แปด นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับเกมนี้ให้ลิเวอร์พูลตอน หนึ่งจุดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ หนึ่ง ลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สาม ลูกและน่าจะไหลขึ้นไปที่ สามจุดสองห้า ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ขอจะฝั่งลิเวอร์พูลดีกว่าครับโอเคแล้วว่าหงแดงเนี่ยเพิ่งแพ้รวดมา สาม เกมติดก็จริงแต่นั่นเป็นเกมนอกบ้านทั้ง สาม นัดนะครับแต่ถ้านับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าหงแดงร้อนแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันจากการที่เปิดฤดูกาลมาเล่นในบ้านมา ห้า นัดลิเวอร์พูลชนะรวดเลยครับเกมเหย้านัดล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตันได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ถือว่าเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับคือเปิดฤดูกาลมาแมนยูออกไปเยือนมาสี่นัดยังไม่ชนะใครสองนัดหลังแพ้รวดเลยครับก็มีบุกไปถูกซิตี้อัดมา สามศูนย์ และเกมเยือนนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปถูกเบรนท์ฟอร์ดอัดมา สามหนึ่ง ครับ แถมการเจอกันของคู่นี้ตามที่เรียนข้างต้นครับว่าเจ็ดครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยแมนยูไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยครับส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถมลิเวอร์พูลได้เล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยพวกเขาน่าจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับหนึ่งเม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสองไปทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ลิเวอร์พูลชนะแมนยู สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนยูโอกาสชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับแต่มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะแมนยูด้วยสกอร์ห่างมากกว่านี้นิดนึงดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่ลิเวอร์พูลบู๊กระจายครับผม คู่ที่สองไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรับการมาเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าคู่นี้เตะกัน ยี่สิบนาฬิกาครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้สเปอร์อยู่ที่สามครับแข่งเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้แค่นัดเดียวยิงได้สิบสามประตูเสียห้าประตูเก็บไปสิบสี่คะแนน ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่ที่สิบสามครับแข่งเจ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้สองนัดยิงได้หกประตูเสียเจ็ดประตูเก็บไปเก้าคะแนนครับ คู่นี้เจอกันเจ็ดครั้งหลังสุดเนี่ยสเปอร์ชนะแอสตันวิลล่าสองนัดส่วนวิลล่าชนะสเปอร์ไปห้านัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันทั้งหมดสามนัดเป็นในลีกสองนัดและบอลถ้วยหนึ่งนัดซึ่งเกมลีกนัดแรกเนี่ยสเปอร์เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าได้สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนเกมลีกนัดที่สองเนี่ยวิลล่าเปิดบ้านชนะสเปอร์ไป สองศูนย์ และอีกนัดเป็นเกมบอลถ้วย เอฟ เอ คัพเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแอสตันวิลล่าก็เปิดบ้านชนะสเปอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยสเปอร์แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่แพ้กับบอร์นมัธในเกมลีกคาบ้านไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับที่เหลือเก้านัดสเปอร์เสมอสามนัดชนะไปหกนัดนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดในเกมลีกมาหนึ่งประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยสเปอร์ทำกำไรไปเจ็ดนัดขาดทุนสามนัดครับ ขณะที่แอสตันวิลล่าสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยแพ้สองนัดเสมอสี่นัดสี่นัดหลังในวิลล่าชนะรวดเลยครับนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะเบอร์ลี่ในเกมลีกไปสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยสิงห์พยองทำกำไรไปสามนัดขาดทุนห้านัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้สเปอร์ต่อ ศูนย์จุดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ ศูนย์จุดสองห้า ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของแอสตันวิลล่าอยู่เหมือนกันนะครับโอเคแล้วว่าอันดับบนตารางคะแนนในลีกสเปอร์อาจจะอยู่สูงกว่าแอสตันวิลล่าก็จริงครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยวิลล่าถือว่าฟอร์มแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันจากการที่พวกเขาไม่แพ้มาเจ็ดเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วสี่นัดหลังชนะรวดอีกต่างหากครับ ในขณะที่สเปอร์ห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่สองนัดเสมอไปสามนัด แถมการเจอกันสองนัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นแอสตันวิลล่าที่เป็นฝ่ายชนะสเปอร์ทั้งสองนัดนะครับส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าวิลล่าจะบุกไปเยือนถิ่นไก่เดือยทองแต่เชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้เจ้าบ้านครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้สเปอร์ชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่สเปอร์จะชนะเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนวิลล่าโอกาสชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปสิงห์พยองฉลองชัยนอกบ้านครับผม คู่ที่สามกลับมาที่ศึก บี วาย ดี ซี และอันซิกซ์ลีกหนึ่งที่บ้านเรากันบ้างครับหมานินมังกรระยอง เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพต่อพิฆาต พี ที ประจวบ เอฟ ซี คู่นี้เตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ ระยอง เอฟ ซี ในลีกตอนนี้แข่งมาเจ็ดนัดชนะสามเสมอสองแพ้สองนัดยิงได้สิบเอ็ดประตูเสียเก้าประตูเก็บไปสิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับสี่ของตารางครับ ส่วน พี ที ประจวบตอนนี้แข่งเจ็ดนัดเท่ากันชนะสองเสมอสามแพ้สองนัดยิงได้เจ็ดประตูเสียเจ็ดประตูเก็บไปเก้าคะแนนอยู่อันดับแปดของตารางครับ คู่นี้เจอกันห้าครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละสองนัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีกสองนัดก็บ้านใครบ้านมันครับนัดแรก พี ที ประจวบเปิดบ้านชนะระยองไป สามศูนย์ ส่วนเกมที่สองระยองเปิดบ้านชนะ พี ที ประจวบไป สามสอง ครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดรายการในระยอง เอฟ ซี ชนะไปห้านัดเสมอสามนัดแพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดระยองเพิ่งจะบุกไปเฉือนชนะเชียงรายในเกมลีกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดในระยองทำกำไรไปแปดนัดขาดทุนสองนัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่าง พี ที ประจวบสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะสองนัดเสมอสี่นัดแพ้ไปสี่นัดนัดล่าสุดประจวบเพิ่งจะเปิดบ้านชนะราชบุรีในเกมลีกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ย พี ที ประจวบทำกำไรไปสี่นัดขาดทุนสี่นัดเท่ากันครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ออกมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของระยองเจ้าบ้านอยู่เหมือนกันนะครับ คือถึงแม้ว่า พี ที ประจวบเนี่ยช่วงหลังๆดูเหมือนฟอร์มจะกระเตื้องขึ้นมาจากการที่ไม่แพ้มา สาม เกมติดก็จริง แต่ว่าผลงานการเล่นนอกบ้านของ พี ที ประจวบเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ คือ พี ที ประจวบเนี่ยออกไปเยือนมา สาม นัดยังตามหาชัยชนะนอกบ้านไม่เจอเลยครับ ในขณะที่ระยอง เอฟ ซี เนี่ยพวกเขาไม่แพ้มา ห้า เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วเป็นการชนะ สาม นัดและเสมอ สอง นัด โดยเฉพาะ สอง นัดหลังเนี่ยระยองชนะรวดเลยครับ ถามการเจอกันฤดูกาลที่แล้วนัดล่าสุดเดี๋ยวก็เป็นระยองที่เอาชนะ พี ที ประจวบไป สาม ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถมระยอง เอฟ ซี ได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากสถิติการเจอกันของคู่นี้ส่วนใหญ่ออกไปทางสูงครับห้าครั้งหลังที่เจอกันเนี่ยออกสูงไปถึง สี่ นัด ก็เป็นได้เหมือนกันที่นัดนี้สกอร์จะเอ็นไปทางสูงอีกนัดหนึ่งครับ แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ระยองชนะ พี ที ประจวบ หนึ่งศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ระยองเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน พี ที ประจวบโอกาสชนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่ระยองฉลองชัยในบ้านครับผม คู่ต่อมาฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ชลบุรี เอฟ ซี อยู่ที่ สิบห้า หรือว่ารองบ๊วยนิดนึงครับ จากการแข่ง เจ็ด นัดไม่ชนะใครเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สาม นัด ยิงได้ สี่ ประตูเสีย เก้า ประตูเก็บได้แค่ สี่ คะแนนครับ ส่วนเชียงรายตอนนี้อยู่ที่ เจ็ด ครับ แข่ง เจ็ด นัดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สอง นัด ยิงได้ เจ็ด ประตูเสีย เจ็ด ประตูเก็บไป เก้า คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ สิบ ครั้งหลังสุดเนี่ยเชียงรายชนะชลบุรีไป หก นัดเสมอกัน สาม นัด แต่ว่านัดล่าสุดเจอกันฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่ชลบุรีจะตกชั้นเนี่ยเป็นชลบุรีที่เปิดบ้านเอาชนะเชียงรายได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชลบุรี เอฟ ซี ชนะ สอง นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดชลบุรีเพิ่งจะบุกไปเสมออุทัยธานี เอฟ ซี ในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชลบุรีทำกำไรได้แค่นัดเดียวขาดทุนไป ห้า นัดครับ ขณะที่เชียงรายยูไนเต็ด สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ สอง นัดเสมอ ห้า นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเชียงรายเพิ่งจะแพ้ระยองในเกมลีกคาบ้านไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเชียงรายทำกำไรไป หก นัดขาดทุนแค่ สอง นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ชลบุรีเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเชียงรายอยู่เหมือนกันครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกว่าชลบุรี เอฟ ซี ไม่ได้เหนือกว่าเชียงรายอะไรเลยครับ คือชลบุรีตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแข่งในลีกมาเจ็ดนัดยังตามหาชัยชนะไม่เจอเลยครับ ในขณะที่เชียงรายเนี่ยในลีกแข่งมาเจ็ดนัดยังมีชนะอยู่สองนัดนะครับถามการเจอกันของคู่นี้ภาพรวมก็เป็นเชียงรายที่มักจะทำได้ดีกว่าครับสิบครั้งหลังที่เจอกันเนี่ยเชียงรายแพ้ชลบุรีแค่นัดเดียวเท่านั้น ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้ถึงแม้ว่าเชียงรายจะบุกไปเยือนถิ่นฉลามชลแต่เชื่อว่าพวกเขาสู้เจ้าบ้านได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ชลบุรีเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเชียงรายโอกาสชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเชียงรายสบายใจกว่าครับผม คู่ที่ห้าม้าเหล็กพลังการพลังการ เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี เอฟ ซี คู่นี้เตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ พลังการ เอฟ ซี ในลีกแข่งมาเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สามนัดยิงได้แปดประตูเสียสิบหกประตูเก็บไปหกคะแนนอยู่อันดับสิบสี่ของตารางครับ ส่วนอุทัยธานี เอฟ ซี แข่งมาเจ็ดนัดยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอสามนัดแพ้ไปสี่นัดยิงได้หกประตูเสียสิบห้าประตูเก็บได้แค่สามคะแนนอยู่อันดับสิบหกของตารางหรือว่าอันดับสุดท้ายนั่นเองครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยพลังการ เอฟ ซี ชนะสามนัดเสมอสี่นัดแพ้ไปสามนัดนัดล่าสุดพลังการเพิ่งจะบุกไปถูกท่าเรือถล่มในเกมลีกมาแปดประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยพลังการทำกำไรไปหกนัดขาดทุนสี่นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอุทัยธานี เอฟ ซี สิบนัดหลังสุดรายการนี่ยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอสี่นัดและแพ้ไปหกนัดนัดล่าสุดอุทัยธานีเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอชลบุรีในเกมลีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดที่ว่าเนี่ยอุทัยธานี เอฟ ซี ทำกำไรไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวโดยที่ขาดทุนไปแปดนัดด้วยกันครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้พลังการเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดห้า ครับขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของอุทัยธานีอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่าฤดูกาลนี้อุทัยธานี เอฟ ซี ในลีกจะยังไม่ชนะใครก็จริงแต่ว่าพลังการก็ใช่ว่าผลงานจะดีขนาดนั้นนะครับโดยในลีกเนี่ยพลังการแข่งมาเจ็ดนัดเพิ่งชนะแค่นัดเดียวเองครับส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าอุทัยธานี เอฟ ซี จะบุกไปเยือนถิ่นพลังการแต่ด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาสู้เจ้าบ้านได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาก็น่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้พลังการชนะอุทัยธานี เอฟ ซี สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่พลังการเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุทัยธานี เอฟ ซี โอกาสชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับ เพราะมองว่าเกมนี้อุทัยธานีสู้ได้ และสกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปอุทัยธานีดีกว่าครับผม คู่ที่หกไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ ปีศาจแดงดำ เอซีมิลานจะเปิดซานซีโร่รับการมาเยือนของทัพม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าคู่นี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ เอซีมิลานในลีกตอนนี้แข่งมาหกนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดยิงได้เก้าประตูเสียสามประตูเก็บไปสิบสามคะแนนอยู่อันดับสามของตารางครับ ส่วนฟิออเรนติน่าแข่งมาหกนัดยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอสามนัดแพ้ไปสามนัดยิงได้สี่ประตูเสียแปดประตูเก็บได้แค่สามแต้มอยู่อันดับสิบเจ็ดของตารางครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ห้าครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละสองนัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีกสองนัดเนี่ยนัดแรกฟิออเปิดบ้านชนะ เอซีมิลานไป สองหนึ่ง ส่วนเกมที่สองเสมอกันที่ซานซิโร่ไปสองประตูต่อสองครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ย เอซีมิลานชนะหกนัดเสมอสองนัดแพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดมิลานเพิ่งจะบุกไปเสมอยูเวนตุสในเกมลีกมาแบบไร้สกอร์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ย เอซีมิลานทำกำไรไปหกนัดขาดทุนสามนัดครับ ทางฝั่งฟิออเรนติน่าสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยชนะสามนัดเสมอสี่นัดแพ้ไปสามนัดนัดล่าสุดฟิออเพิ่งจะแพ้โรม่าในเกมลีกคาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยฟิออเรนติน่าทำกำไรไปสามนัดขาดทุนเจ็ดนัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ เอซีมิลานเจ้าบ้านต่อหนึ่งลูกและน่าจะไหลลงมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ เอซีมิลานอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ามิลานดีกว่าครับ หก นัดหลังสุดรวมทุกรายการมิลานยังไม่แพ้ใครชนะไปถึง ห้า นัด ในขณะที่ฟิออเรนติน่าเนี่ยหกนัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นแพ้ไปสามนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดก็ถูกโรม่าอัดคาบ้านมา สองหนึ่ง ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถม เอซีมิลานได้เล่นที่ซานซิโร่เนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บสามแต้มได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานโดยรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ เอซีมิลานชนะฟิออเรนติน่า สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่มิลานเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิออโอกาสชนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับแต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงครับดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่ปีศาจแดงดำเปิดบ้านขย้ำม่วงมหากาฬครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างอตาลันตาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอคู่นี้เตะกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับ อตาลันตาในลีกตอนนี้แข่งมาหกนัดชนะสองเสมอสี่ยังไม่แพ้ใครยิงได้สิบเอ็ดประตูเสียห้าประตูเก็บไปสิบคะแนนอยู่อันดับหกของตารางครับ ส่วนลาซิโอแข่งหกนัดเท่ากันชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนัดยิงได้สิบประตูเสียเจ็ดประตูเก็บไปเจ็ดคะแนนอยู่อันดับสิบสามของตารางครับ คู่นี้เจอกันห้าครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละสองนัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีกสองนัดนัดแรกเสมอกันที่บ้านของลาซิโอ หนึ่งหนึ่ง ส่วนเกมที่สองเป็นลาซิโอที่บุกชนะอตาลันตาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยอตาลันตาชนะสามนัดเสมอห้านัดแพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดอตาลันตาเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอโคโมในเกมลีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดในอตาลันตาทำกำไรไปสี่นัดขาดทุนหกนัดครับ ทางฝั่งลาซิโอสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะสี่นัดเสมอสองนัดแพ้ไปสี่นัดนัดล่าสุดลาซิโอเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอโตริโนในเกมลีกสามประตูต่อสามครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยลาซิโอทำกำไรไปห้านัดขาดทุนห้านัดเท่ากันครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อตาลันตาเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของอตาลันตาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะช่วงหลังๆเนี่ยลาซิโอฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สี่นัดหลังสุดแพ้ไปถึงสองนัดและชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ขณะที่อตาลันตาเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้มาสี่เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับเป็นการชนะสองนัดและเสมอสองนัดส่วนตัวมองว่าเกมนี้อตาลันตาได้เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาน่าจะเอาชนะลาซิโอได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากสถิติการเจอกันของคู่นี้ช่วงหลังออกไปทางต่ำจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเจ็ดนัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันออกต่ำไปถึงห้านัดก็เป็นไปได้เหมือนกันที่นัดนี้สกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำอีกนัดหนึ่งครับ แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้อตาลันตาชนะลาซิโอ สองหนึ่งครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่อตาลันตาเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลาซิโอโอกาสชนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับแต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำครับดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่อตาลันตาได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับคู่แรกก็อยู่ liverpool ที่สกอร์สูงครับคู่ที่สองให้ไปแอสตันวิลล่าที่สกอร์สูงคู่ที่สามให้อยู่ระยอง เอฟ ซี ที่สกอร์สูงคู่ที่สี่เนี่ยให้ไปเชียงรายยูไนเต็ดที่สกอร์ต่ำครับคู่ที่ห้าไปอุทัยธานี เอฟ ซี ที่สกอร์ต่ำคู่ที่หกก็อยู่ เอ ซี มิลานที่สกอร์สูงและคู่สุดท้ายอยู่อตาลันตาที่สกอร์ต่ำครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลและสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัดขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ